ทุกคนครับผมมีเรื่องจะบอก
เป็นไรคะเรื่องดราม่าเหรอคะ
ชีวิตผมไม่เคยมีดราม่าไปเอามาจากไหนผมจะทำกับข้าวให้ทุกคนกินตอบแทนทุกคนดูแลผมอย่างดี ไปไปซื้อไข่ให้ผมกัน
ไข่ที่บ้านมีตั้งเยอะ
ไม่เอาผมจะเอาไข่เป็ด
คุณแมนจะทำอะไรให้เรากินเนี่ยตื่นเต้น
เออ เนาะให้มาซื้อไข่เนี่ยปะ
ใช่
ได้ไข่เป็ดมาแล้วค่ะรีบเอากลับไปให้คุณแมนกัน ได้มาแล้วค่ะไข่เป็ด
ไข่เป็ดเหรออ่ามาลองทำเลยมาเมนูกะเพราไข่เป็ดหมูสับ
ชื่อน่ากินอยู่นะโอเค
โอ้ไข่ดาวผมเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำกะเพรากันต่อเสียวว่ะใส่หมูสับครับ ชอบเผ็ดนักใช่ไหมใส่พริกให้เยอะเลยเอาไป ใส่ไข่ครับใกล้เสร็จแล้วโอ้ยร้อนเขอเร็วเซ มาเสร็จแล้วครับทุกคน ไป
โอ้น่ากินมาก ไปบอกแล้วป้าไหมหิวอ่ะทำไมไม่ให้ป้าไหมกินน่ะ
เพราะอะไรกลัวอะไร
ทำไมไม่ให้ป้าไหมกินตอบก่อน
อยากมามาหนูไม่
หนูรักป้าไหมหนูไม่ให้กิน
กลัวอะไรกลัวอะไร
มาท้องเสีย
อ่าทุกคนลองกินฝีมือผมหน่อยครับ
แล้วท้องเสียไหมเนี่ย
กินได้อยู่นะ
อืม
อร่อย
ดูดิทุกคนมันน่ากินมากเลยอ่ะ
ไอ้ปื้มเจาะไข่แดงพี่ไหมวะ
อืม
นี่ถือเป็นการตอบแทนบุญคุณที่พวกพี่ดูแลผมครับ
โอ้
เงินเดือนเดือนนี้พี่ไม่ต้องรับ
งั้นไม่ไม่กินแล้วค่ะ
รับเป็นข้าวกะเพราแทน
ไม่กินค่ะ
อิ่มแล้ว
ทำงานดีกว่าปะ